สวัสดีค่ะ นุ่น เนตรชนก เคลียร์ปมออกจากคณะลิเก ศรรามน้ำเพชร เผยจากนี้จะไปซบคณะไหน เปิดใจ นุ่น ดำดง ผู้รับบทดำดงจนโด่งดัง เคลียร์ปมลาออกคณะลิเก ศรรามน้ำเพชร เผยชัดจากนี้จะไปซบคณะไหน แฟนคลับต่างจับตามองสำหรับนางเอกลิเกชื่อดัง นุ่น ดำดง ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาประกาศลาออกจากคณะลิเก ศรรามน้ำเพชรเนื่องจากรู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุขในการทำงาน คนในคณะไม่คุยด้วย จนหลายคนสงสัยว่าต่อจากนี้นุ่นจะไปอยู่คณะไหนจะย้ายไปที่ไหน เพราะมีข่าวว่ามีคณะลิเกหลายคณะติดต่อมา เพื่อจะให้เธอไปอยู่ด้วยนั้น ล่าสุดวันที่ 14 พค 67 นุ่น ดำดง ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการแฉ โดยได้เผยถึงการเตรียมรับมือกับดราม่าต่างๆที่เข้ามายอมรับว่าตนเอง รับมือกับดราม่าไว้ระดับหนึ่ง มีสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งลบๆก็ต้องตามมา ก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่บางทีก็โถมแรงฉุดไม่อยู่ ตนก็แก้ปัญหาด้วยการเงียบไปก่อน ถอย ถ้าไม่สุดจริงจะไม่ร้องเลย ด้วยความที่เราเป็นเสาหลักครอบครัว ไม่จำเป็นจะไม่ร้องไห้ กับบทดำดงเล่นมา 5 ปีแล้ว เมื่อช่วงต้นปีมันมีไวรัลขึ้นมา เป็นคำพูดเราก็เป็นกระแสข้ามคืน ก่อนออกจากวงถามว่ามีปัญหาอะไร ถึงเลือกลาออก มันเป็นเรื่องข้างในมากกว่าคุยกันแล้ว แต่ไม่โอเคไม่เป็นไรก็ถอยออกมา จริงๆก่อนไลฟ์ก็ได้คุยกันแล้ว ที่ผ่านมาเล่นแล้วเหมือนต่างคนต่างอึดอัด แต่ไม่ใช่คนอื่นทั้งหมด เมื่อวันที่ 27 เมษายนก็หยุดพักก่อน แล้วหนูก็ไม่สบายด้วย ก็เลยส่งข้อความไป ก็ส่งข้อความในใจไปทั้งหมด ส่งทาง Facebook ให้พี่อีกคนนึง แล้วก็คนที่อยู่กับ ป้าดวงแก้ว แม่ของศรราม ส่งไปทั้งหมดเลยในใจ ก่อนไลฟ์ก็คุยแล้ว เคลียร์กันทุกคนไม่รู้จะออกคุยกันแค่2คน เรื่องลิเกตนไม่เลิกเล่นแน่นอน มีคณะอื่นทับทาม แต่ตอนนี้ถ้าเป็นคณะอื่นๆที่ไม่คุ้นชินก็ถือโอกาสบอกเขาไปว่า เดี๋ยวมีโอกาสจะไปรับเชิญ ตอนนี้ขอเล่นคณะของพ่อของตัวเองที่โคราชก่อน และขอเล่นกับเพื่อนที่คุ้นชินกันไปก่อน ตนเล่นลิเกมา 8 ปี ตนอยู่กับครอบครัวลิเกมาตลอด ตนเล่นกับพ่อ แล้วก็มาเล่นกับศรรามน้ำเพชร ตนเติบโตมากับโรงลิเก เห็นทุกวันอยู่แล้ว แม่ก็เอาชุดให้ใส่ กลอนร้องเราก็จำได้อยู่แล้ว คณะลิเกของพ่อ หนูเป็นคณะหนึ่งในโคราชที่มีงานมาเรื่อยๆ รับบทดำดงมาเล่นมา 5 ปี เมื่อช่วงต้นปีมันเป็นไวรัลขึ้นมาเป็นคำพูดเรา ก็เป็นกระแสข้ามคืนเปลี่ยนชีวิตตนไวมาก พอกระแสมาปุ๊บทุกอย่างก็เข้ามาพร้อมๆกันด้วยงาน คนดูหน้าใหม่ๆ FC หน้าใหม่ๆก็เข้ามาให้พวงมาลัยเงินเยอะสุด 2 ล้าน ส่วนรถฮุนไดที่ได้มาเป็นค่าพรีเซนเตอร์ พี่เขาก็เมตตาด้วยเพราะไม่ได้ทำสัญญา แต่พี่เขาซื้อให้เป็นค่าพรีเซนเตอร์ ตอนนี้มีบ้านอยู่แล้ว ไม่ได้เช่าซื้อบ้านอยู่ที่อยุธยา รถก็มีแล้ววันนี้ดีใจไม่คาดฝันว่าต้องขนาดนี้ แค่ให้มีงานทำแม่ไม่อด มีรถพาพ่อแม่ไปไหนมาไหนก็โอเคแล้ว วันนี้เรามีรถราคาเป็นล้านเข่าทรุดเลย ตอนนี้ไม่ให้พ่อแม่เล่นลิเกแล้วเขาเหนื่อยมาเยอะแล้ว แต่หนูยังไปต่อได้ ขอบคุณทีนิวค่ะ